เรื่องนี้ไม่น่าเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปแล้วฮะท่านผู้ชมครับ เกิดเรื่องราวน่าสะพรึงกลัว ต้องบอกว่าเป็นหายนะของโลกนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากว่ามันมีการนำเสนอข่าวจากประเทศออสเตรเลีย ที่พบว่ามีเชื้อไวรัสที่รุนแรง หลุดหายไปจากห้องแลบ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ รัฐบาลควีนแลนด์ได้ออกมาประกาศว่าตัวอย่างเชื้อไวรัสที่อันตรายหลายร้อยตัวอย่างได้หายออกไปจากห้องแลบหรือห้องปฏิบัติการของสาธารณสุขในออสเตรเลีย โดยมีคำสั่งให้หน่วยงานสาธารณสุขควีนแลนด์ได้เริ่มทำการสอบสวนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ระบุว่าเป็นการถูกละเมิดโปรโตคอลด้านความปลอดภัยด้านชีวภาพครั้งใหญ่ ในการรายงานนะครับได้รายงานว่ามีขวดตัวอย่างไวรัสมากถึง สามร้อยยี่สิบสาม ขวด ซึ่งรวมไปถึงไวรัสที่มีชื่อว่าเฮนดรา ไลซา และฮันดรา ได้หายออกไปจากห้องปฏิบัติการจากห้องไวรัสวิทยาในรัฐควีนแลนด์ในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม ทางออสเตรเลียได้รายงานเอาไว้นะครับว่าเจ้าไวรัสเฮนดรานั้นเป็นไวรัสที่สามารถติดต่อจากสัตว์สู่คนได้ และพบว่าไวรัสดังกล่าวนั้นมักมีเพียงแค่ออสเตรเลียเท่านั้น ในขณะที่ไวรัสฮันตราเป็นกลุ่มไวรัสที่สามารถทำให้เกิดอาการป่วยรุนแรงและเสียชีวิตได้ และยังรวมไปถึงเจ้าไวรัสไลซาที่เป็นกลุ่มไวรัสที่ทำให้มนุษย์สามารถกลายเป็นโรคพิษสุนัขบ้า อย่างไรก็ตามครับห้องปฏิบัติการที่เกิดเหตุการณ์นี้เป็นห้องปฏิบัติการที่ให้บริการด้านการวินิจฉัย ตรวจจับและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับไวรัส รวมถึงเชื้อที่มียุงเป็นพาหะและเห็บอีกด้วย ซึ่งการวิจัยดังกล่าวเชื่อว่ามีความสำคัญด้านทางการแพทย์ อย่างไรก็ตามครับยังไม่ชัดเจนนะครับว่าไวรัสดังกล่าวที่หายไปเนี่ยมันถูกขโมยไปหรือว่าถูกทำลายกันแน่ แต่ว่าตามรายงานนี้ยังไม่มีหลักฐานที่ชี้ถึงความเสี่ยงต่อชุมชน และรัฐบาลออสเตรเลียนะครับได้ออกมาประกาศว่าพวกเขาเนี่ยได้ทำการสอบสวนเรื่องนี้อย่างจริงจังเป็นครั้งที่ เก้า แล้ว โดยรัฐมนตรีครับทิโมธี นิโคลัสได้กล่าวว่าการล่วงละเมิดเจ้าโปรโตคอลทางด้านความปลอดภัยชีวภาพนั้น ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ร้ายแรงมาก และจำเป็นต้องหาสาเหตุเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดเหตุการณ์ซ้ำนี้ซ้ำเล่าในอนาคต รัฐมนตรีนิโคลัสนะครับได้กล่าวส่งเสริมว่ารัฐบาลควีนแลนด์เนี่ยได้ทำการดำเนินการหลายอย่างเพื่อป้องกัน อย่างเช่นการฝึกอบรม พนักงานที่เกี่ยวข้องกับกฎต่างๆ และมีการตรวจสอบจัดเก็บวัสดุอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้นะครับแซม สโคปิโน ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ได้ออกมากล่าวนะครับว่าสถานการณ์ในออสเตรเลียที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้จะเป็นความล้มเหลวด้านความปลอดภัยทางชีวภาพที่สำคัญ แม้ว่าความเสี่ยงในการระบาดของโรคมันจะต่ำ แต่เนื่องจากไวรัสเหล่านี้มีการแพร่กระจายจากคนสู่คนได้ไม่จำกัด เขามองว่าสิ่งนี้เป็นความรุนแรงที่สามารถส่งต่อจากคนสู่คนได้ ในส่วนของดรจอห์นนะครับ หัวหน้าเจ้าหน้าที่ด้านความปลอดภัยและสุขภาพ ได้ยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานเกี่ยวกับความเสี่ยงต่อสาธารณชน แต่ว่าจะต้องจับตาเฝ้าระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดพร้อมกับกำชับนะครับว่าถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงต่ำในการแพร่กระจายของโรคไวรัสเหล่านี้ แต่ก็ต้องจับให้ได้ว่าเจ้าไวรัสกลุ่มนี้มันไปอยู่ที่ใด และมันจะมีความเสี่ยงหรือไม่ หากมีใครสักคนหนึ่งไปสัมผัสสิ่งเหล่านี้ในอนาคต ก็จัดว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวท่านผู้ชมเองล่ะครับดูข่าววันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เอาเป็นว่าคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับ ชอบคลิปในนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ